แต่เวียนครับ <laughs> จะล่อหางตัวเอง มันหมั่นอะไรของมันมันอะ ดูว่าจะเป็นอีกไหม <laughs> ตายกูว่า จะล่อหางตัวเอง เฮ้ย อาการหนักแล้วมึงอะ เขาหมั่นอะไรของเขาไม่รู้นะ นั่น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 น่ะล่อจริงด้วย <laughs> เฮ้ย อะไรของมึงเนี่ย เขียว ดูเขาดูเขา เอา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  หมดสภาพอะกูอะ ออก ออกกำลังกายครับอย่าไปคิดเยอะ เอาเอายังไง มีอีกไหมยังไง โอเคหยุดแล้วมั้ง อันเนี้ยอันเนี้ย โอเค